สวัสดีค่ะมาเก็บเห็ดนางร่มน้องกัน
สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดนางรมบ่
เออ นางร่มห้องนี่แค่นี้ล่ะ <laughs> มีหลายคนนี่
คือหกแทะ ถ้าในดอกไงตัวนี้
โน่มันดอกซ้ำนี่ ที่นี่มันซ้ำนี่
เหรอ
มันบ่คือขอนบ้านเข้าเจ้าเด้
แซ่บบ่
แซ่บนี่แหละ
ฝนใส่มันเนาะ
ยังไปเก็บขอนอยู่สวิตหายขอนอยู่สวิตดอกใหญ่ใหญ่
มันท่านไหนไงเนาะพี่ยา
โน่มันดอกซ้ำนี่ได้มันได้ซ้ำนี่
มันกินได้เบิดสุขอนอยู่บ่
ได้
โอเค
เสีย
อันนี้งามไรสาระอันนี้ เขาเรียกว่าสวยประหาร เหมือนคนสวยนั่นแหละคนสวยก็มีพิษมีภัย ถ้าเอาเมื่อนางแบบ <laughs> ใหญ่เว้ย
ไปพ่อไป
เอา
เก็บบางขอนใหม่เนี่ย
มาเก็บ อ๋อช่อบอกไง มันเป็นช่อดอกไม้ เอามีดปาดหน่อยไหม ฮะ เท่านี่
บอก
หลายคัก ไปดู เห็นแต่มือนางแบบ
เนาะอันนี้นะ
บางจุ่มนี่ ใหญ่มาก ดึงก็ขึ้นเลยป่ะ นะสิถ่ายให้เบิ่งหลายหลาย
เจ้าของซองเนี่ยก็จะเป็นซองแห้ง
เจ้าของส่องเมียเนาะย่างไก่โพด เศร้าวันหมาเศร้า
บ้าละ เก็บมันเนาะ เก็บเอง นี่น้องมาทายกลุ่มนี้ไงเนี่ยนะ
จ้ะ
กลุ่มนี้ไงเจ้า
ตัวดอกเงี้ยมันดอกไม้
ดอกกำลังกินเนี่ยดอกบัวแจ
เบิ่ง
นะ
เต็มเลย เต็มเลย เอามาโซ่ดูดอก ใหญ่มาก เก็บมันเดียวก็เต็มกระตาตัวนี้ เป็นยังเก็บเห็ดคือเอามือบังดอกเห็ดซะเด้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่
ก็จะเก็บไปจังซี่ได้อดอก ส่วนเราทั้งหน้าเนี่ยอันมือบังดอกเห็ดให้เห็นแต่มือ
เอาเน้นมือเนาะ
เน้นมือเหี่ยว
เน้นมือ ก็ไม่ได้เด่นเนาะเห็น ใช่บ่ซึบเลิบ
โอ้เหยียบเพี้ยเต็มเลย
ไหน
เนี่ย นะ
บ่อันนั้นมาสวย
สวย
มา มา
อันนี้สวย เออ จังสันนะแม่ อันนี้เอามือมาบังดอกเห็ดไว้ งามโพด
เดี๋ยวเขามาขอไปมันไหนมันอยู่ได้มาเก็บ
คือดอกไม้เลย
งามคักเนาะ ตาเดียวก็พอแล้ว
หมุนไปใส่กระเหยียบ เพียมาเก็บตรงนี้นะ
เก็บตรงนี้ก็สิบ่แล้ว หลายโพดเนี่ย
สิบ่แล้วบ่
คนน่ะ ว้า เงาเงาอยู่
เออ เก็บเอา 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 เก็บเอาหลายๆ เลย มันดอกใหญ่อยู่ สิมันเฮ็ดอยู่ สิไปทำความสะอาดซอยปูอยู่ ดอกน้อยบ่เฮ็ดเด้ สัวสิแล้ว เขาเอิ้นว่าเห็ดแต่ดำ เห็นว่านี่ มันก็คือรูปแต่
เอานี่เอาปะ อันมาเอาที่เก็บละ
เก็บมาเลย เก็บมา มาให้เบิ่งในมือก็ได้ ดอกใหญ่มากค่ะ
เห็ดแต่ดำ เห็ดทอมเป็ตเดลามอ
เก็บเอาดอกน้อยๆ มันนะหั่นน่ะ เอาตัวดอกใหญ่ๆ ปิดไว้ก่อน ลายโพดโพ
นี่เป็นคืนนะ
เดี๋ยวบอกกิจยากับข้าดาทิพย์มาเก็บ
มา เก็บเองว่านี่นะ
ฮะ
เอาไปเก็บเองเลย
นี่นะ จุ่มมา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุ่มหนึ่ง ไปยาพ่อไว้ อยู่ใต้ขอนนี่บ่ ป๊าด หลายคัก เห็นบ่ มันก็สิสะท้อน สะท้อนแสงแหน่จักหน่อย บ่แหน่จักหน่อยหรอวะ มันน่ะ เป็นพื้นเลย ให้เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ย เจ้าบ่ส่วนพี่จุมาเก็บเว้ย ที่ดำๆ น่ะ แม่นหมดเด้อน่ะเด้อ
อีดำๆ แม่นเบิด
แม่นหมดเลย อีดำๆ ตะหอม
เป็นตาล่ะ
แม่นเบิดเลย อีดำๆ น่ะ อีจังไดบ่สุภาพ คุณดำๆ บ่
เป็นตาล่ะ หลายคัก โอ้
อันดำๆน่ะสังเกตดีๆแล้วแม่นเห็ดเบิดเลย ดำ
น้ำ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 
ๆนี่ เอ้าเรียกเรื่องคนเอิ้นเจ้าแท้
จ้ะ เออมันคือ
อันนี้มันคืออะไร เบิ่ง พี่น้อง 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 กล้องมันคือบ่ใครชัดปะกล้องมันสะท้อนแสง เบิ่ง ดอกใหญ่มาก เออ จังซี่น่ะเป็นตาอยู่ จังซี่น่ะเป็นตาอยู่ แนบเหยียบ จังซี่น่ะเป็นตามัน นี่ทำความสะอาดอยู่
ว่าสิพาเล็กกับอันมาเก็บอันนี้
มึงดู มันเห็ดคือหยังนี่ คือดอกใหญ่คักแท้ เซา โอ้ย อันนี้บ่แม่นอีหยังเด้ อันนี้เซา อย่าคิดลึกเด้อ ร่างกายบ่ได้ออกมา2 เดือน 3 เดือน เฮ็ดหยังแหน่นิดหน่อยก็มี
ให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามางั้นนะกระตา
ตาบนน่ะเต็ม
เก็บสองโมง
เยอะนะ สองดอกว่าไง
พุ่น
พี่ เต็มเลย จังซี่เนี่ยยังเป็นตามัน อันนี้ดอกน้อยๆ คิตตี้อีเต้า
บ่ฮู้มาว่าป่านี่มีเห็ดอัน
เพิ่งเคยมา บ่เคยมาจักเทื่อ
โบราณก็บ่ฮู้นะ
บ่รู้ ตรงนี้เขาตะเคยมา บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่
ป๊าด พี่ย่า เดี๋ยวอยากถ่ายกรอบจุ่มนั่น เห็นปะ
เห็น
นี่พี่ย่าอยากถ่ายจุ่มนี่
ได้ก็ถ่ายตัว เออ เดี๋ยวเก็บตัวหลายๆ มั่งเลย กรอบปูดเนาะ
ดอกไง แล้วก็ตามมา มันเฒ่าหรือมัน
โน่
จังใด
บ่ได้เฒ่านี่แหละ แซ่บอร่อยจังเลยเนี่ย มันยังอ่อนอยู่
มันอ่อนไม่ใช่ว่ามันโดนน้ำฝนหรอคะ
บัว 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 นี่แหละอร่อยจังเลย
โพดโพบอกโมกแตง พี่เอาในข้างๆ กระตาทั้งหมดเต็มเลย
เดี๋ยว รอบแป๊บ รอบแป๊บ
จ้ะ ถ่ายเบิ่งนางแบบมุมไกลกัน
มันมันมื้อนี้มา สองหมู่ได้นี่
สองหมู่หล่นกระตา
เล็ก สองหมู่ได้นี่เล็ก ว่าสิพามาวังนี้แล้วมื้อนั้น บ่ได้มา มันไกล
มันคิดนำตะขวด
ไกลดอกว่ามันคิดนำแต่กิน
ไม่หรอก คิดนำตะขวด
มันอยากกิน
ย่านน้องกินขวดเบิดก่อน
พากันจับ ว่าสิพาเล็กกับอันมานี่
เบิ่งมุมไกลนางแบบเด้อค่ะ
เห็ด ปุ่นมีแต่เห็ด เอา นางแบบสเก็บให้เบิ่ง กูนี่ได้เป็นนางแบบตลอด
นางแบบมันก็ให้เห็นแต่มือเด้อ เห็ดนี่บ่เห็น เห็นแต่มือ
ไม่เหี่ยว
อาด โพดโพ
เอาเบิดอยู่บ่
เอาหมดเลยค่ะ พร้อมสิเธอ เต็มกระตาได้บ่
สองมุม
สองมือเต็มกระตาเมืองดอกเห็ด
เก็บมาถึง10 นาที
แสง ดอกง่ายคัก เต็มกระตาไปต่อ หลายโพด หลายแห้ง หลายแห้ง ใบไม้ก็หลายแห้ง เบิ่งจะเก็บดอกง่ายๆเบิ่ง อ้าย หมากมาหุ่ง หมากอีหยัง หมากมาหุ่ง
หมากเกาลัด
หมากเกาลัด มันแทงมือ
หมากเงาะป่า
หมากเงาะป่า หมากเงาะตาเปียกมัน <laughs> กินบ่ได้เด้อ รุ่นนี้บักเงาะรุ่นนี้เจ็บเด้อ ทั้งถ่ายทั้งถือกล่องเนาะ กล่องมันก็บ่นิ่งแล้ว ทั้งเก็บทั้งถือกล่อง กล่องก็บ่นิ่งเนาะ
เป็นแสง
เอา ให้เบิ่งตานางแบบเด้อสันเนาะ ไอ้
โอ้ย กิติยากับอันน้องเอมาที่จังเนาะ
เออ หลายโพดเว้ย กล้องก้นใส่กล้องด้วย กิติยาเขาจะไปแซบตัวแมลง เราใส่กล้องซื้อ ปิดกล้องเก็บดีกว่า หลายแล้ว ได้ 11 นาทีแล้ว บรรยากาศป่ายังสวยเหลืองอร่าม ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี อันนี้คือป่าเห็ดของเรา นี่คือป่าเห็ดของเรายังสวย ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ เห็ดป่านี่เกิดหลายคัก เอ้า สวัสดีค่ะ
ไปเฮ็ดหน่อยปะ
บัว
ไปเฮ็ดหน่อยปะ
เอานางแบบแล้วปิดคลิป
นางแบบ นางแบบขี้มูกหลายบ่
บ่ สวัสดีค่ะ อยู่ไกลๆก็ได้ เดี๋ยวสิไปสู้มากะตา
สวยปะ
สวยค่ะ สวย
สวยปะ
เออ สวย เร็วๆ ปิดคลิป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ให้เบิ่งเห็ดอีก
แต่ก็มาเบิ่งเห็ดเฮา
เต็มกะตา ไป เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ